งบประมาณก็มองว่ามาถูกทางครับแต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าจะใช้เงิน อย่างไรด้วยนโยบายอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ อันนี้ก็จะเป็นความท้าทายหลักแล้วก็ทำยังไงให้โจทย์ของแต่ละโครงการเนี่ยตรงกับกลยุทธ์ของงบประมาณโดยรวมอันนี้เราก็มองว่าอันนี้ก็ ท้าทายในแง่ของปริมาณงบประมาณเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเทียบกับในอาเซียนเนี่ย ไทยกู้มาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของของ จี ดี พี นะครับอันนี้ก็เป็นปริมาณใหม่ที่เข้ามาช่วยกระตุ้น เศรษฐกิจได้
ส่องงบประมาณปี หกสี่ ภายใต้เป้าหมายฟื้นฟูเศรษฐกิจยุคโควิด สิบเก้า กรอบวงเงิน สามจุดสาม ล้านล้านสอดคล้องกับสถานการณ์หรือไม่ ทำอย่างไรให้การใช้จ่ายงบแผ่นดินตอบโจทย์ประเทศไทยมากที่สุด ร่วมไขคำตอบ UNLOCK กับนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสธนาคารโลกประจำประเทศไทย ใน The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัว